สวัสดีครับ ผมฝุ่นจาก Alpha Project นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานนะครับการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการกิน ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำออกมาให้มันเป็น 4 part รวดเลยก็คือการกิน การออกกำลังกาย การนอน แล้วก็การบริหารความเครียดนะครับ แต่ว่าพอเอาลงไปตัดต่อในวิดีโอแล้วเนี่ยปรากฏไม่รอดครับ มันยาวมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่ง part สำหรับ EP 1 ก็แบ่งออกเป็น 4 part เนาะมันก็จะได้ลง detail ลงรายละเอียดได้เยอะกว่านะครับทีนี้เรากลับมาว่ากันที่เรื่องของการออกกำลังกายบ้างเห็นสภาพอย่างนี้เสื้อเปียกขนาดนี้คงไม่ต้องเดาผมเพิ่งขึ้นมาจากยิมนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เพราะว่าเวลาที่เราลงไปออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจะได้รูปร่าง หรือเราจะแค่มีเหงื่อออกอะแต่มันรวมไปถึงเรื่องของการบริหารระบบปอด ระบบกล้ามเนื้อหัวใจนะครับการทำให้เรามีแรงดันในหลอดเลือดเราเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะไปเคลียร์หลาย ๆ อย่างในหลอดเลือดที่มันอาจจะมีการอุดตัน หรือเริ่มมีการสะสมของไขมันไปเผาผลาญไขมันไปอะไรก็แล้วแต่คือการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการดูแลสุขภาพของเราทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจริง ๆ แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ไม่น้อยไปกว่าเรื่องของการกิน ปัญหามีอยู่ว่าในหลาย ๆ คนที่ผมได้รู้จักนะครับผมแล้วก็หลาย ๆ คนที่ผมได้มีโอกาสสัมผัส ทัศนคติของเขาต่อการออกกำลังกายมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนส่วนใหญ่พอพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายปั๊บทุกคนจะส่ายหัว มีความรู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไปก็เหนื่อยเปล่า เคยทำมาแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ มันช้ามันนู่นมันนี่มันนั่นไปกินยาดีกว่า ไปกินอาหารเสริมดีกว่า หรือว่าบางคนเนี่ยก็ออกกำลังกายออกหนักเลยนะ แต่น้ำหนักก็ไม่เปลี่ยน อันนั้นมันเป็นเพราะว่าพอผมถามย้อนกลับไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาออกกำลังกายหนักจริง แต่ว่าเขาควบคุมเรื่องการกินไม่ดีอ่ะเห็นไหมครับ มันเริ่มเกิดภาพของคำว่าองค์รวมละทีนี้เรามาว่ากัน definition หรือว่านิยามนะครับของคำว่าการออกกำลังกายมันต่างจากนิยามการใช้ชีวิตประจำวันยังไง มันต่างกันตรงนี้ครับ การออกกำลังกายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการที่เราทำให้ระบบการทำงานของหัวใจนะครับมันสตาร์ทขึ้นไปทำงานอยู่ในระดับที่ประมาณ 65% ขึ้นไป ซึ่ง 65% ตรงนี้เราวัดกันยังไง เรามาดูสมการตัวนี้นะครับ 220 ลบอายุนะครับจะเท่ากับ maximum heart rate ที่หัวใจสามารถรับได้ กล้ามเนื้อหัวใจของเราจะสามารถรับได้ที่ประมาณนี้ตามอายุของเรานะครับผมอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย บางคนอาจจะมากกว่านั้น บางคนอาจจะน้อยกว่านั้น ใครที่แข็งแรงออกกำลังกายเยอะๆนะครับหรือว่าพันธุกรรมดี เราก็จะได้สูงกว่านั้นหน่อย แต่ถ้าใครที่อ่อนแอไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ใช้ชีวิตสิ้นเปลือง <laughs> ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเยอะนะครับดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรพวกนี้นะมันก็จะต่ำลงมากว่านั้นนะครับทีนี้เราได้ค่า max heart rate ออกมาแล้วนะครับเราเอาค่า max heart rate ตัวเนี้ยไปคูณกับ 90% เมื่อเราคูณกับ 90%ปั๊บเราจะได้สิ่งที่เราเรียกว่า upper bracket ซึ่ง upper bracket เนี่ยคือหมายความว่าเวลาที่เราไปทำกิจกรรมหรือเราไปออกกำลังกายเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้เราดึงประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อหัวใจเกินขึ้นไปกว่า 90% ตรงนั้นนะครับแล้วจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครที่ได้เคยสัมผัสประสบการณ์ในการออกกำลังกายที่ระดับสูงขนาดนั้นจริงๆคุณจะรู้ว่าเมื่อระดับการเต้นของหัวใจคุณมันขึ้นไปถึงระดับเฉียดเฉียด 90% แล้วเนี่ยคุณจะเริ่มแน่นหน้าอกมากๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ในเมื่อมันมี upper bracket เอาไว้ให้เราดูเราก็อย่าไปฝืนมันเนาะย้อนกลับไปที่ max heart rate เราเอา max heart rate มาคูณกับ 65% หรือ 0.65 เราก็จะได้ heart rate นะครับที่เป็น lower bracket เป็นจุดที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเข้าสู่สภาวะการออกกำลังกายที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้ประสิทธิภาพของการเต้นของหัวใจคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ในระดับที่ต่ำหรือว่าใกล้เคียงกับ lower bracket มากๆก็หมายความว่าคุณออกกำลังกายในระบบ light exercise ถ้าอยู่กลางๆก็เป็น medium exercise ถ้าขึ้นไปสูงเกือบเกือบ 90% คุณก็อยู่ในระดับ high intensity นะครับถ้าเกิดว่าคุณแตะ 90% แล้วเกินออกไปตลอดเวลาอันนั้นเขาเรียกว่าอยู่ในระดับ extreme ซึ่งโดย recommendation ในทางวิทยาศาสตร์การกีฬาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้เราออกกำลังกายในระดับ extreme นานต่อเนื่องกันเกิน 1 นาทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ push limit ของตัวคุณไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วคุณส่งวิดีโอ response กลับมาลองถามกันลองมาคุยกันดูได้นะครับทีนี้ในการออกกำลังกายเมื่อกี้เนี่ยเรารู้ละมันมี light zone มี medium zone มี intensity zone แล้วก็มี extreme zone ถูกไหมครับเรามาดูกันนะครับใน light zone light zone คืออะไร light zone นะครับเหมาะสำหรับคนที่จะออกกำลังกายเพื่อ maintain สถานะของสุขภาพของเรานะครับคือพูดง่ายๆวันนี้เราอาจจะกินเกินไปสัก 100-200 แคลอรี่แต่ว่าวันนี้เราทำงานมาหนักมากเลยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกเหนื่อยไม่ไหวว่ะแต่ว่าเฮ้ยวันนี้เอาวะขึ้นลู่วิ่งหน่อยละกันเราก็ใช้เป็นวิธีการเดินหรือเป็นวิธีการเดินเร็วนะครับเพื่อที่จะดึงกล้ามเนื้อหัวใจให้ขึ้นมาเต้นอยู่ที่ระดับประมาณ light zone มันก็เป็นการบริหารความเครียดเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนะครับไปด้วยในตัวแล้วก็เป็นการ burn ไปในตัวแต่ถามว่ามัน burn อยู่ในระดับสูงไหมก็ตามชื่อของมันครับเขาเรียกว่า light exercise zone เพราะฉะนั้นมันก็จะ burn ในระดับที่ต่ำไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นในการ burn ระดับต่ำแบบนี้เนี่ย after effect หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะน้อยแต่ถ้าคุณขึ้นไปอยู่ในโซน intensity นะครับโซน intensity มันก็จะทำให้ after effect ของการ burn เนี่ยมันก็จะยาวขึ้นอีกสังเกตได้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นอยู่ในระดับ intensity zone เหมือนอย่างผมอย่างเงี้ยหรืออย่างเพื่อนๆผมหลายๆคนที่เป็นพวกบ้าพลังกล้ามตันมวลไขมัน 6% อย่างมาร์คไททอปฟิตเนสพวกนี้เนี่ยก็จะเหงื่อออกตลอดเวลา <laughs> นะฮะคือมันมี after effect มันยาว คนส่วนใหญ่นะครับที่ออกกำลังกายบางคนต้องการลดความอ้วนสาวๆ ต้องการกระชับหุ่น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะออกกำลังกายอยู่ในระดับที่แค่ light exercise เท่านั้น พอออกที่ระดับแค่ light exercise เท่านั้นแล้วมันไม่ได้ผลดังใจ มันเร็วไม่พอ ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเร็ว อันนี้มันเป็นหลักการของมันอยู่อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟัง after effect มันน้อย ถ้าคุณยิ่งไม่คุมการกินด้วยนะ ยิ่งไม่ต้องกังวลเลย คือไม่ต้องคุย คุณทำไปอย่างนี้ยังไงคุณก็ไม่เห็นผลนึกภาพออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะออกกำลังในระดับ light exercise เวลาที่ใครมาถามผม โดยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้เขาเนี่ยไปหาดัมเบลไปลงทุนนะครับกับดัมเบลมาคู่หนึ่ง พอผมเริ่มพูดถึงเรื่องของคำว่าดัมเบลปั๊บมันจะมีชนิดของการออกกำลังกายนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันแบบคร่าวๆในวันนี้ ประเภทที่1นะครับเป็นประเภทที่ทุกคนมองเห็นได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย อย่างเช่น เวลาที่เราไปสวนลุมตอนเช้าๆเวลาเราไปสวนรถไฟตอนเช้าๆนะครับการวิ่งการปั่นจักรยานการเต้นแอโรบิกการลำพัดการออกกำลังกายแบบนี้นะครับในสมัยก่อนเราจะเรียกกันว่า aerobic exercise นะครับหรือการออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง ในสมัยนี้เนี่ยมันมีการจำเพาะเจาะจงลงไปมากกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นคำว่า aerobic exercise หรือ anaerobic exercise มันก็เลยเอาสมัยนี้เราจะใช้ชื่อเรียกมันว่า cardio exercise นะครับ cardio exercise คืออะไร cardio exercise คือการออกกำลังกายในลักษณะที่เราเนี่ยดึงประสิทธิภาพของหัวใจขึ้นมาที่ระดับประมาณ 65 ถึง 75% นะครับ แล้วเราใช้ระยะเวลานานในการที่จะนวดมันให้มันเกิดผล คือต้องมีขั้นต่ำต่อเนื่องประมาณ 30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไป cardio ในเชิงลักษณะของที่เขาเรียกว่า high intensity interval training คือ HIIT ซึ่งก็คือหมายความว่าเราดึงประสิทธิภาพการทำงานหัวใจเราเต็ม 90% เต็ม max เลยนะ ไป 1 นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พัก 1 นาทีเขาเรียก 1 ต่อ 1 ซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นลักษณะจำเพาะหนึ่งของ cardio ถ้าเกิดว่าเราลองไปศึกษาดูในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เอาเฉพาะเรื่องของ cardio exercise เนี่ยมันก็มีหลายประเภทละ ต่อมา การออกกำลังกายประเภทที่ 2 ประเภทนี้จะเป็นประเภทที่คุณสาวๆจะร้องอีมากที่สุด เพราะว่าคุณสาวๆไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ ประเภทที่ 2 นี้เราเรียกกันว่า resistant exercise นะครับ resistant exercise resistant แปลว่าแรงต้าน เพราะฉะนั้น resistant exercise หมายความว่าการออกกำลังกายที่เราใช้แรงต้าน อธิบายแบบง่ายๆ ที่คนจะนึกภาพออกคือการเล่นเวท แต่ว่าเมื่อเราเจาะลึกลงไปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเวทเท่านั้น มันมีอย่างเช่นพวกสิ่งนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาดึง เพราะว่าตัวนี้มันจะดึงได้นะครับ อันนี้มันเป็นเชือกกระโดดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอามากระโดดเชือกมันจะกลายเป็น cardio แต่ว่าพอเราเอามาเหยียบนะครับ แล้วเราใช้แรงต้านในการเนี่ยของมันเนี่ยแล้วเราดึงเกิดขึ้นเห็นไหมครับ โทนกล้ามเนื้อผมจะขึ้นเลยทันที อย่างเงี้ยเราเรียกว่า resistance training นะครับ ก็คือเราใช้แรงต้าน อุปกรณ์หลักนะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายในลักษณะของ resistance exercise เนี่ย มันก็จะมีอยู่หลายประเภทนะ อาจจะเป็นอย่าง chin up bar ก็คือเป็นไอ้บาร์เดี่ยวที่เราใช้ดึงตัวเราขึ้น อาจจะเป็นสาย TRX นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นในรูปนะครับ อาจจะเป็นสาย resistance band อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะพวกนี้นะ หรือว่าเป็น weight อันนี้คือ traditional ที่สุดของ resistance exercise นะครับ ก็คือเป็น weight เป็นน้ำหนัก เป็นดัมเบล เป็นเครื่องเล่น เป็น machine แล้วก็ตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรผมขอความกรุณาให้ทุกคนนะครับ เดินไปที่หน้ากระจกครับ แล้วมองตัวเองในกระจก น้ำหนักของตัวคุณนะครับ กูรูบางท่านมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการที่เราใช้ body weight ในการออกกำลังกาย คำถามมันมีอยู่ว่านะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้ายิม เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจ่ายเงินแพงๆ เพื่อที่จะเป็น membership ของยิมต่างๆ ได้ หรือว่าเราเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะไม่มีที่ในบ้านมากพอที่จะไปซื้ออุปกรณ์เข้ามา หรือว่าไปซื้อดัมเบลเข้ามาคำถามคือแล้วถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเราจะไม่มีปัญญาที่จะได้เล่น resistance training เลยเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ ถ้าคุณหาอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลยจริง ๆ น้ำหนักตัวของคุณคือสิ่งที่จะช่วยให้ตัวคุณสามารถออกกำลังกายได้ ถ้าจะให้ผมแนะนำในวันนี้เลยนะ อันที่ 1 วิดพื้น อันที่ 2 คือท่า squat ถ้าใครนึกไม่ออกว่าท่า squat คืออะไร ให้ลองนึกภาพชีวิตคนเราเราต้องเคยผ่านการนั่งส้วมซึมครับ ให้นึกภาพเวลาที่เรานั่งส้วมซึม แต่เราไม่ได้นั่งลงไปปั๊บแล้วเราค้างอ่ะ เรานั่งลงไปแล้วเราต้องดันตัวเรากลับขึ้นมายืนแล้วเรากลับลงไปใหม่ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะป้องกันอาการบาดเจ็บ แล้วก็เป็นการใช้กล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำฟอร์มเราใช้ตรงนี้ได้เราจะทำได้นานขึ้น กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันใน episode ต่อๆไปของ Alpha Project พอกลับมาคุยกันที่เรื่องของคำว่า resistance training นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนจะนึกถึงแต่เรื่องของคำว่าการยก weight เพราะฉะนั้นทุกคนจะไปนึกถึงสัตว์ประหลาด อย่างเช่นอาร์โน ชวาสเนเกอร์ที่แบบโอ้โหแบบล่ำเบิ่มเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูไม่มีคอดูเป็นหลังเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสาวๆหลายๆคนจะมีความรู้สึกกลัว กลัวที่แบบว่าเฮ้ยเคยเห็นรูปนักกล้ามสาวๆอะที่มันดูแล้วมันแทบจะไม่เหลือความเป็นผู้หญิงเลยอะนะครับผมเราก็จะกลัวกันกลัวว่าถ้าเรายก weight แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งสาวๆครับ ผมขออนุญาตแนะนำอะไรเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าการที่คุณยก weight การที่คุณยกดัมเบลนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณกลายเป็นนักกล้ามนะ ผมบอกตรงๆเลยนะ กระเป๋าถือของคุณน่ะโยนทิ้งไปเหอะนะครับ หรือว่าของที่คุณชอบไปช้อปปิ้งมาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีพระเอกมาช่วยถือให้คุณเนี่ยนะ คุณโยนทิ้งไปเหอะนะครับไม่ต้องถือนั่นก็คือ weight อะไรก็แล้วแต่ที่คุณถืออยู่ในมือโดยปกติทั่วๆไปนั่นคือ weight weight ไม่ได้แปลว่าแท่งเหล็กหนาๆ weight แปลว่าน้ำหนักใครที่คิดว่าถ้าเราเกิดยก weight แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราดูกลายเป็นนักกล้ามนะผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้ในคนธรรมดาทั่วๆไปที่เราไปยก weight กันคุณจะไม่ขึ้นไปเป็นขนาดนั้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเพราะว่าคุณผู้หญิงคุณมีฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่โดยส่วนใหญ่จะดักเก็บกักไขมันมากกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สลายไขมันเพื่อเอาไปสร้างกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะบึกเป็นเรื่องยากโดยส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงทุกคนที่ผมได้มีโอกาสได้สอนมาเนี่ยนะครับมีปัญหาในการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่มีปัญหาในการว่าจะบึกหรือไม่บึกอันนี้ขอให้คุณวางใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แล้วอย่างนี้สบายใจแล้วอย่าไปกลัวครับยก weight ซะสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ผมจะจบใน section นี้นะครับใน segment ตัวนี้นะผมอยากจะบอกว่าขอให้เรานึกภาพนะครับว่าในสังคมยุคนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มประมาณสักเมื่อ6เดือนที่ผ่านมานี่เองนะที่ได้เริ่มมีการโปรโมทอย่างจริงจังสนับสนุนอย่างจริงจังของเรื่องของการออกกำลังกายแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้ก็ยังเป็นนะสังคมของเราเนี่ยโปรโมทสวยๆงามๆก็สิบดาราอะไรอย่างเงี้ยหุ่นเป๊ะนมโต โดยส่วนใหญ่นะซึ่งผมบอกตรงๆว่าไอ้ที่หลายๆสำนักเนี่ยเอามาวิจารณ์กันว่าเป๊ะเป๊ะเนี่ยผมบอกตรงว่ามันไม่ใช่เลยทีนี้ผมอยากให้คุณได้ดูรูปนะตอนนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันมีความต่าง นะครับลองดูโทนกล้ามเนื้อครับ มันต่างกันมากๆดูความกระชับมันต่างกันมากๆหลายๆคนที่มาคุยกับผมเนี่ยบอกว่าโอ๊ยเนี่ยหุ่นเขาเป๊ะหุ่นเขาเป๊ะนะครับคือผมอยากจะบอกว่าคุณเดินกระแทกส้นสูงคุณทีนึงเนี่ยต้นขาคุณยังกระเพื่อมอยู่เลยครับคุณแบบเหวี่ยงแขนหรือคุณแบบจดงานอะไรอย่างเงี้ยหลังแขนคุณยังกระเพื่อมอยู่เลยครับผมถ้าเกิดว่ามันยังมีอย่างนี้อยู่นะครับคุณอย่ามาคุยกับผมว่าเป๊ะครับสำหรับคุณสาวๆฟังไว้ให้ดีๆเลยนะเรื่องนี้การที่คุณออกกำลังกายการที่คุณเล่นเวทสิ่งที่คุณจะได้คือกล้ามเนื้อที่กระชับขึ้นไออาการสะบัดสะบัดของต้นแขนคุณของต้นขาคุณเนี่ยมันจะลดลงถ้าเกิดว่าคุณเล่นอย่างถูกวิธีถามว่าในบ้านเราเนี่ยมีเทรนเนอร์เก่งๆเทรนเนอร์เจ๋งๆเยอะแยะมากมายเชื่อผมเถอะครับลองหา fitness trainer หรือหา trainer buddy ที่มีความรู้จริงๆในการ train มาสอนคุณการออกกำลังกายมีอีกเยอะมากนะครับให้คุณได้ค้นหาว่าอะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าสนุกสิ่งสำคัญที่สุดในการออกกำลังกายก็คือขอให้คุณสนุกกับมันทำให้มันเป็น part หนึ่งของไลฟ์สไตล์แล้วทุกอย่างมันจะเดินหน้าของมันไปด้วยตัวมันเองจนกระทั่งวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าถ้าวันไหนคุณไม่ได้ออกกำลังกายวันนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกอึดอัดตัวคุณจะรู้สึกไม่โปร่งใสไม่แจ่มใส รู้สึกแบบปวดหัว รู้สึกเหมือนอะไรสักอย่างนึงมันขาดไปในชีวิต ถ้าวันนี้คุณมีสิ่งนี้ผมยินดีกับคุณด้วยนะครับ คุณกำลังมาถูกทางในทิศทางของการดูแลสุขภาพ สิ่งสุดท้ายผมก็อยากจะฝากไว้ถึงความสำคัญของการออกกำลังกายนะครับ เพื่อเป็นการจบ section นี้ ถ้าคุณนะครับเป็นคนที่กินได้ดี คุณเป็นคนบริหารความเครียดได้ คุณเป็นคนที่นอนหลับได้อย่างดีนะครับ คุณกินอาหารเสริมที่คุณจำเป็นที่จะต้องกินจำเป็นที่จะต้องกินผมใช้คำนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันต่อ คุณได้ทำทุกอย่างอย่างดีละ แต่คุณไม่ออกกำลังกาย ผมก็ยังจะยืนยันคำเดิมว่าอย่ามาบอกผมว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ เพราะอะไร ถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกาย คุณไม่ได้ดูแลหัวใจ คุณไม่ได้ดูแลระบบเลือด คุณไม่ได้ดูแลระบบปอดของคุณ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ระบบปอดกับระบบหัวใจ น่าจะเป็นระบบ 2 ระบบที่สำคัญที่สุดนะของร่างกาย ถ้าคุณไม่ดูแลระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกายของคุณ แล้วคุณจะเคลมว่าคุณได้ดูแลสุขภาพของคุณแล้วได้ยังไง ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ไปละ แล้วเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้าที่เรื่องของการนอนกับการบริหารความเครียดครับผม สวัสดีครับ